มาดูข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
มาดูสโมสรกันบ้างดีกว่า
นะครับ นะแฟนแมนยูก็มีข่าวมาอัปเดตกันแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวใช่ไหมเอาข่าวแรกก่อนเลยเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยเดี๋ยวในมกราคมนะ
ใช่ครับ อืม
มีแนวโน้มว่าเดี๋ยวจะไปลงตลาดมกรา
ครับ
เพราะว่าตอนซัมเมอร์แม้ว่าจะเซ็นได้เยอะแล้วแต่ว่าก็ยังไม่พอใจไงยังมีมิดฟิลด์ที่หลายตัวที่พลาดไป
อืม ครับ
ก็เลยจะมาลงในตอนมกราคมนี่แหละ นะอยากหาตัวแทนอันเดเอเรล่าที่ก็เสียไปก็ไม่ได้ใครมาแทนเสียลูกากูเสียอเล็กซิสก็ยังไม่ได้ใครมาแทน
ครับ
เนี่ยแหละเดี๋ยวมกราจะลงตลาดแบบจริงจัง
คือมันอารมณ์ประมาณว่าคุณได้ตัวเด่นๆมาคือแดเนียลเจมส์แฮร์รี่แม็กควายแล้วก็แอรอนวานบิซาก้าแต่เสียจริงๆอ่ะเขานับรวมตั้งแต่มกรา2019เลยนะ
ครับ
เสียไปเยอะนะแล้วก็ซัมเมอร์อีกเท่ากับว่านับรวมโดยรวมแล้วเนี่ย Manchester Evening News บอกว่า เสียเยอะกว่าได้
ครับ
มากไปนิดนึง
อ๋อ
ซึ่ง3ตัวเลือกที่ Manchester Evening News เขาแบบว่าเสนอชื่อมาเขาบอก3 คนนี้เคยเป็นข่าวทั้งนั้นเลยแล้วเชื่อว่าน่าจะมีการกลับไปหาอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ครับ
ก็มีชอนลองสตาฟของนิวคาสเซิล
อ่า
เปาโลดีบาร่าของยูเวนตุส
โอ้นี่ ยังไม
ครับ
่ ล้มเลิกไปนะ
อืม
เออ
แล้วคนที่3คริสเตียนเอริกเซนนี่ก็ยังแบบชอบยังชอบอยู่ยังอยากได้อยู่
อื ม
ถูกใจถูกใจ
3คนนี้คือที่ Manchester Evening News เขาบอกมา
อืม ก็คือในมกราคมนี้เลยอ่ะ
มกราคมเลยครับแล้วข่าวเนี้ย พวกสื่ออื่นในอังกฤษทั้ง Express Mirror ก็หยิบ according จากของ Manchester Evening News ไปรายงานต่อ
เอาไปเล่น เหมือนกัน
อืมอืมคิดว่าไงสามคนนี้
คือคงไม่ได้หมายความว่าจะได้ทั้ง3คนหรอกนะ
ไม่ไม่ไม่
เขาแค่บอกอารมณ์ประมาณว่าถ้าจะถามว่าแมนยูมีข่าวสนใจใครอ่ะเขาก็
คือสามคนนี้เป็นตัวเลือก
เพราะว่า3คนนี้เคยมีข่าวตอนซัมเมอร์มาก่อนไง
อ่า
ถูกไหม
เขายังอยู่ในแผนอยู่
ใช่ใช่
อ่ะคุณคิดว่าไงสามคนนี้เอาไว้นี้ก่อน ให้เรียงลำดับ ความเป็นไปได้จากมากที่สุดไปน้อยที่สุดก่อนในสามคนนี้นะ
อือฮึใน3คนนี้เหรอ
จากมากที่สุดไปน้อยที่สุด
ผมว่า ถ้าเอาความเป็นไปได้มากสุดอาจจะเป็นชอนลองสตาฟ
อ่ะ
แต่ผมว่า เอาจริงๆอ่ะถึงแม้เขาจะเสนอ3ชื่อนี้มาแต่มันมีตัวเลือกอื่นอีก
เออเออ
เดแคลนไรซ์อย่างนี้ไง
บรูโน่แฟร์นันส์
เออเนี่ย ผมว่าแดนกลางอ่ะ เอาสักคนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ตัวรุกเอาสักคนหนึ่ง
อีกสักตัวหนึ่ง
แต่
แต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าตลาดมกราคมไม่ได้เสริม big name ง่ายๆนะ
มันไม่ได้เสริมง่ายดังนั้นที่พูดกันไปเนี่ยโอ้บางทีได้แค่คนเดียวก็เจ๋งแล้วนะ
ใช่
ครับ
ใช่ใช่
เพราะว่าคุณจะเสริมตั้ง2ตัวสมมุตินะคุณจะเสริมทั้งตัวรับมิดฟิลด์ตัวรับคุณจะเสริมทั้งมิดฟิลด์ตัวรุกโอ้โหทีมที่เขาจะขายคุณน่ะเขาจะต้องโกงคุณเท่าไหร่ล่ะแล้วเขา
ใช่ใช่ใช่
บางทีเขาไม่อยากขายด้วยซ้ำเนี่ย
อืม
ตรงนี้ต้องรอดูว่าแมนยูจะได้เปล่าแต่ว่าแน่นอนเลยผมว่าเขาก็น่าจะลงตลาดมกราจริงนะ
ครับ
เพราะเหมือนเมื่อซัมเมอร์รู้สึกไหมว่าแมนยูกำลังสร้างบ้านอยู่
อืม
ก็ซื้ออุปกรณ์เข้าบ้านมาเยอะแล้ว แต่พอดีหลังคาแหว่งอยู่
อ๋อ
และยังไม่ได้เติมหลังคาเลยอ้าวตลาดปิดห้างปิด
ครับ
<laughs> ไม่ทันแล้ว
ต้องรอห้างเปิดอีกรอบหนึ่งซึ่งผมว่ามกราคมเขาคงลงแหละแต่อาจจะยังซื้อได้ไม่ครบเหมือนกันแต่อย่างน้อยอ่ะเอาอะไรมาปิดรูที่รั่วก่อน
อืมอืมอืม อืม
สักคนหนึ่งก่อน
อืมอืม
รอลุ้นดูแมน
เออ
อ่ะคิดว่าแนวรุกหรือมิดฟิลด์ต้องเอาใครก่อน
ยูไนเต็ด
ผมว่าเอาแนวรุกก่อน เพราะว่ามิดฟิลด์อ่ะคือมันไม่เสียบล็อกบาร์หรอกในเดือนมกราคมเนี้ย
อืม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 
คือมันยังไงก็ไม่เสียหรอก
ผมว่าถ้าเอาแก้แบบเฉพาะกิจเอาแบบดีที่สุดเลยนะผมว่าเอาตัวรับก่อน
อ๋อ
แล้วก็เนี่ยเห็นคุณเขาพิมพ์มาเหมือนกันแฟนแมนยูเขาบอกว่า พอถ้าซื้อตัวรับมาปุ๊บปรับมาเล่น 4-3-3 ให้ป็อกบาขึ้นไปเล่น
อ๋อ้
เป็นตัวดานบน box to box
อืม
ก็ได้ก็ได้
ก็จะได้แบบดึงศักยภาพป็อกบาออกมาได้ด้วยแล้วก็มีมิดฟิลด์ตัวรับที่เชื่อใจได้อีกคนนึงอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
มิดฟิลด์ตัวรับหรือว่า holding midfield ที่เก่งๆหน่อย
ครับ
ดีแคนไลท์อะไรพวกเนี้ย
ผมอาจจะเชียร์เจมส์แมดดิสัน
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าคุณกำลังมองถึงเบอร์10เจมส์แมดดิสันเล่นได้ถนัด หรือถ้าริมเส้นมีคนเจ็บขึ้นมาเจมส์แมดดิสันขยับไปเล่นได้
ครับ
เพราะว่ากับเลสเตอร์ตอนนี้เหมือนเจมส์แมดดิสันโดนจับไปยืนเป็นฝั่งซ้ายนะ
อืม
แต่ตรงกลางมันก็จะมีพวก NDD มีพวกเตเลมองอยู่ถูกไหม
อืมอืมอืม
ครับ
ผมว่ามันค่อนข้างมีความครบเครื่องแต่เอาจริงๆอ่ะโดยพื้นฐานแล้ว ในบทบาทมิดฟิลด์อ่ะ ถ้าว่ากันตามหลักนะก็ควรจะต้องมี2คนแต่อาจจะต้องรอถึงซัมเมอร์
ใช่
คือมันอาจจะยากไปหน่อยที่จะได้ทั้งสองตัวเลยทั้งมิดฟิลด์ตัวรับทั้งมิดฟิลด์ตัวรุก
ใช่ใช่ ใช่
ถ้าเลือกหนึ่งนะก็แล้วแต่ว่าจะใครจะเลือกใครนะก็ไม่รู้นะ
ครับ คือมันมีอีกแง่หนึ่งที่สามารถทำให้ดีลมันเกิดขึ้นได้คือคุณต้องทุ่มจริงๆ
อืม
คือในเดือนมกราคมนี้คุณต้องเสีย มากกว่าในช่วงซัมเมอร์
ครับ ต้องซื้อมาก่อนช่วงซัมเมอร์อืมอืมอืม
ใช่คือคุณต้องจ่ายมากกว่า คือถ้าสมมุติว่า
โดนโกงอะเอา
อ่ะ
ครับ
ง่ายๆ
แมดดิสันคุณคิดว่าประเมินราคาเท่าไหร่
โอ้โหผมว่
50 ล้าน
ไม่ได้ไม่ได้ผมว่า 70 ล้านเลย
าไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
อ่ะผมเชื่อว่า70ล้านนี่คือราคาคือในช่วงซัมเมอร์
คือถามว่าราคามันโอเวอร์ไหมมันโอเวอร์แต่ว่าเลสเตอร์เขาไม่ขายถูกแน่นอน
ใช่70ล้านเนี่ย ให้คิดไว้เลยว่าเป็นราคาซัมเมอร์แต่ถ้าคุณมาซื้อในช่วงเดือนมกราคมอ่ะคุณอาจจะโดน
ครับ
80-90 ล้านเลย
อืมอืมอืม
อันนี้คุณต้องทำใจเอาไว้ก่อน
ครับ
ว่าซื้อนักเตะคนสำคัญในช่วงกลางฤดูกาล
ยากนิดหนึ่ง
อืม
ใช่ใช่
อ่ะนี่คือข่าวสารการซื้อที่แบบแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเขาบอกมา
ครับผม
นะครับ
ยังมีอีกใช่ไหมจากเดอะมิลเลอร์
ใช่นะครับก็เขาบอกว่าแมนยูอาจจะพลาดใช้งานนักเตะถึง5คน
ครับ
ในเกมเจอกับเลสเตอร์ซิตี้สัปดาห์
เฮ้ย
อืม
นี้นะ
นี่คือมีหลายคนที่จะไม่พร้อมใช่ไหม
ใช่ครับ
ลุคชอเจ็บอยู่แฮมสตริง
อ่ะ อันนี้ยังเป็นเดือนอืม
อ่ะยังไม่หายอองตอนี่มาร์ซิยาว
อืม
อืม
นัดที่แล้วก็ไม่ได้ลงนะครับอีก3คนที่เจ็บเพิ่ม บ็อกบาถอนจากทีมชาติ
อืม
ครับข้อเท้า
เจ็บข้อเท้านะครับมีใครอีก
แอรอนมีไหม
วานบิสซาก้านี่ก็เจ็บจากทีมชาติ
อ่า
อืม
นะครับเจ็บหลังเจสซี่เลนการ์ด
เป็นไข้
เป็นหวัด
อืม
โดนส่งตัวกลับจากทีมชาติอังกฤษ
อืม
แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องพักอีกนานแค่ไหน
ใช่เขาบอกว่าอาจจะนะแต่อาจจะมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยฟิตทันก็ได้
อืม คือ ผมว่าเกินหนึ่งที่ฟิตทัน
อืมอืม
เกินหนึ่งก็หนึ่ง
เพราะว่าในความรู้สึกคือตอนนี้มิลเลอร์เขาก็แค่แบบหยิบประเด็นโยงขึ้นมาว่ามีถึง5คนที่ต้องลุ้นใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าคนที่จะผ่านความฟิตได้เนี่ยผมมองว่าเป็นลินการ์ดนะป่วยเนี่ย
เป็นไข้ใช่ไหมแป๊บเดียว
แล้วก็ แล้วก็วานบิซาก้าเราเคยได้ยินข่าวว่ามีลุ้นอยู่นะคือเป็นอาการเจ็บหลังที่ไม่ได้รุนแรงอะไรมากแล้วก็ทีมชาติไม่ได้ฝืนใช้เลยพอรู้ว่ามีอาการบาดเจ็บปุ๊บก็ปล่อยกลับมาเลย
ครับ แต่ผมสงสัยตรงที่ทำไมถึงยังไม่มีการประกาศบอกว่าจะต้องพักขนาดไหนคือผมกำลังสันนิษฐานว่าถ้าเป็นแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่ามันพักไม่นานไหม
มัน ไม่
คือพี่ว่าอย่าง
มันรอกุนซือไหม
ในถ้าเอาแบบ official ประกาศอะ
เออ
ในพรีเมียร์ลีกมันไม่ค่อยประกาศอยู่แล้ว
เขาจะรอกุนซือขวัญ
รอ press conference แต่ถ้ายังเป็นลีกสเปนเนี่ย
อ๋อไม่เหมือนกับในสเปน
ในสเปนเขาจะประกาศเลยพักกี่เกมพัก
อ่า
ใช่
กี่เดือน
อันนี้รอกุนซืออย่างเดียวเดี๋ยววันศุกร์ที่จะถึงเนี้ยก็เดี๋ยวได้
ใช่
อ่า
รู้จากปากคำของโซชา
ใช่
ครับ
รอนิดนึงแฟนแมนยู
เพราะฉะนั้นรอลุ้นคือถ้าสมมุติว่าพลาด5คนเนี่ย
อืม
<laughs> บรรลัยไส้นะ
อะไร อีกข่าวหนึ่งของแมนยูครับสแตนคอริมอร์อดีตนักเตะลิเวอร์พูลนะออกมาแนะนำเจ้าหนูมาคัสแรชฟอร์ดว่า
ครับ
ให้หาจุดเด่นให้เจอถ้าไม่อยากเป็น new ทีโอวอลคอต เขาบอกว่าแรชฟอร์ดต้องระวังให้ดีไม่งั้นจะเหมือนวอลคอตในเวอร์ชันใหม่และโดนมองว่าจะเป็นกองหน้าก็ไม่เชิงจะเป็นปีกก็ไม่เชิงตอนนี้เหมือนเป็นตัวจับฉ่ายในแนวรุกแต่ว่าไม่ถนัดแม้แต่ตำแหน่งเดียว ดังนั้นต้องเลือกให้ได้แล้วว่าเขาจะอยากเล่นอะไรในแนวรุกหรือจะเป็นแบบเดิมหรือคุณจะเป็นสไตรเกอร์เบอร์ 9แบบเต็มตัวคุณต้องตัดสินใจได้แล้ว คิดว่าไงครับ
อืม อืม ใครให้ใครเป็นคนตัดสินใจล่ะโบส คือ
ตัวนักเตะเหรอ
ถ้า คือนักเตะเขาเลือกไม่ได้ไง คือผมว่าจริงๆแรชฟอร์ดอะเล่นกองหน้าก็ดีนะแต่พอเล่นปีกเนี่ยตอนนี้มันเกิดประโยชน์กับทีมไง
ครับ
ด้วยความเร็วของเขาอะคือโซชาคงมองแล้วเราสังเกตไหมว่าแม้กระทั่ง แกเรตเซาเกตก็ยังให้เขาไปเล่นปีก
หน้าซ้ายกับหน้าขวา
อ่ะ กองหน้าตัวซ้ายอะไรอย่างเงี้ยคือผมมองว่าด้วยความสารพัดประโยชน์ของเขามากกว่าเขาเป็นนักเตะที่เร็วไงเขาสามารถเล่นได้ทั้งสองตำแหน่ง คือเข้าใจที่คอริมอร์อยากให้ตัวนักเตะเลือกแต่ว่าอ้าว ถ้าสมมติจะยืนการกับไปยืนการกับโซชาผมไม่เล่นปีก อ้าวโซชา drop ทำไง
อันนี้ผมเห็นด้วย
คุณไม่อยากลงเล่นเหรอ คือแล้วเราจะเคยได้ยินเขาพูดอยู่เขาบอกว่าเขาลงเล่นตรงไหนก็ได้ที่กุนซือให้อยากให้เล่นผมว่าอย่างเงี้ยก็ดีแล้วนะ
ครับ ผมว่าผมก็เห็นด้วยกับที่โค้ชแอคบอกนะว่ามันอยู่ที่บทบาทที่โซชาจับใส่ลงไป
อืม คือเขาไม่ได้ใหญ่กว่าโค้ชอะคือ
คือถ้าเรามองเหมือนอ่ะในยุคของลุยส์ฟานเกาเขาให้แรชฟอร์ดเล่นเบอร์ 9ในยุคของโชเซ่มูรินโญ่ให้เล่นหน้ากึ่งปีก
<laughs> อ่า ครับ ปีที่แล้วก็เล่นเบอร์9มันจะมีช่วงที่เล่นหน้าคู่ก็มีแล้วฉีกออกข้าง
คือ ในยุคมูยังเป็นหน้ากึ่งปีกอยู่แต่ในยุคโซชาเป็นสไตรเกอร์แล้ว
อืม ใช่แต่เพิ่งมาปรับมาเป็นตัว
หน้าซ้าย
ซ้ายแต่ผมเห็นพอเล่นจริงๆแล้วอ่ะโอเคว่าส่วนใหญ่ยืนอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมแต่พอเวลาได้บอลแล้วเวลามันหมุนกันอ่ะผมเห็นมันหมุนเข้าไปตรงกลางบ่อยมาก
ในฤดูกาลนี้ ครับ คือตำแหน่งของแรชฟอร์ดกับมาร์ซิยาลอ่ะสลับกันตลอดเวลา
ถูกไหม ใช่แล้วมักซิยาออกซ้ายมันจะหมุนกันตลอดเวลาถ้างั้นผมว่าไม่ต้อง fix หรอกพวกตำแหน่งฟุตบอลปัจจุบันอ่ะมัน rotate กันในระหว่างแข่งกันตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครับ
นะ
นะครับอันนี้คือข่าวของแมนยูนะ
อืม
โอเค